สวัสดีครับ ผมชื่อนายอดิศร สุขธรรมรัตน์นะครับ รหัส หกเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสองหกศูนย์เก้าสอง นะครับ หมู่เรียน ดี สาม วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องปะการังฟอกขาวที่ Great Barrier Reef นะครับ ประเทศออสเตรเลียนะครับ อ่า เรามาดู Great Barrier Reef กันนะครับ เป็นแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยาวกว่า สองพัน กิโลเมตร อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศออสเตรเลีย มีสิ่งมีชีวิตมากมายทั้งปะการังชนิดอ่อนและชนิดแข็ง สีสันที่สวยงามกว่า สามร้อยห้าสิบ ชนิดนะครับ ตลอดจนปลาและสิ่งมีชีวิตในทะเลต่างๆเนี่ย อีกทั้ง หนึ่งพันห้าร้อย ชนิด และเป็นโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกครับ ครับ เรามาดูหายนะปะการังฟอกขาว Great Barrier Reef กันนะครับ ดูจากข่าวเนี่ยจะเป็นบ้านปะการังโลกนะครับ กำลังฟอกขาวเนี่ยหวั่นเกิดฟอกขาวใหญ่ในครั้งที่เจ็ดเร็วๆนี้ครับ ครับ เรามาดูสาเหตุของปะการังฟอกขาวนะครับ ปะการังฟอกขาวเป็นปรากฏการณ์ที่เนื้อเยื่อปะการังเนี่ยมีสีซีดหรือจางลงกว่าปกตินะครับ เนื่องจากสูญเสียเนี่ยซูเซนเทอรี่นะครับ สาหร่ายเนี่ยสังเคราะห์แสงเองโดยไม่ได้นะครับ ถ้าอาศัยอยู่ในเนื้อเยื่อของปะการังเนี่ยจะทำหน้าที่ในการจัดหาอาหารให้แก่ปะการัง ซึ่งมีสาเหตุมาจากเกิดสภาวะที่ไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสาหร่าย โดยเฉพาะอุณหภูมิน้ำทะเลที่อาจจะสูงเกินไปครับ ครับผมเรามาดูผลกระทบต่อเนื่องกันดีกว่านะครับ ในปีพศสองห้าหกเจ็ด มีการรายงานจากหน่วยงานอุทยานทางทะเล Great Barrier Reef นะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์ฟอกขาวครั้งใหญ่ โดยพบการฟอกขาวอย่างแพร่หลายนะครับ และรุนแรงที่แนวปะการังทั่วทั้ง Great Barrier Reef จากสำรวจแนวปะการังทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบ แห่งเนี่ยพบว่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปะการังเนี่ยมีการฟอกขาวในระดับหนึ่ง ส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของแนวปะการังที่สำรวจพบการฟอกขาวในระดับรุนแรงมากที่สุด โดยเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักนะครับ ที่สุดเนี่ยคือทางตอนกลางและตอนใต้ของแนวปะการังครับ อ่า เรามาดูหายนะปะการังฟอกขาวนะครับ มีรายงานว่าปะการังทางตอนใต้เกิดความเครียดสะสมจากความร้อนเรือมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองห้าหกหก มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดนับตั้งแต่มีการบันทึกข้อมูลผ่านดาวเทียมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ย มีอุณหภูมิพื้นผิวน้ำทะเลสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง สองจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ ปะการังในบริเวณนี้มีการฟอกขาวในระดับสูงถึง สามสิบเอ็ด องศาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปจนถึงรุนแรงมากนะครับ ฟอกขาวมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีสภาพปกติไม่ฟอกขาว ครับ จากสถานการณ์ปะการังฟอกขาว เราจะเห็นรูปภาพ สาม รูปได้ว่า เป็นรูปภาพปะการังที่ค่อนข้างสีซีดนะครับ เพราะว่าเนื่องจากไม่มีสารซูเซนเทอรี่นะครับ จึงทำให้ปะการังนะครับตายครับผม ครับ ความสัมพันธ์กับลักษณะทางภูมิศาสตร์เนี่ย ปะการังฟอกขาวเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทะเล แต่มีสาเหตุมาจากสภาวะที่ค่อนข้างโลกร้อน ซึ่งเป็นปัญหาหลักใหญ่เลย จากภาคพื้นธรณีเนี่ย เช่น การตัดไม้ทำลายป่า การที่มนุษย์เนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยจนทำจนทำให้ส่งผลกระทบถึงอุณหภูมิของน้ำที่เป็นภาคพื้นสมุทรนะครับ ทำให้ปะการังเนี่ยสูญเสียซูเซนทอรี่เนี่ยเมื่อปะการังเกิดการฟอกขาวจะส่งผลให้ปะการังตาย ซึ่งปะการังนั้นเองเป็นแหล่งอาหารและเอื้อประโยชน์ให้แก่สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล จึงส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในภาคพื้นสมุทรและเสียสมดุลทางทะเลครับ ครับ สรุปผลกระทบและการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาปะการังเนี่ยฟอกขาวคือการแก้ปัญหาอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ภาคพื้นธรณี โอเคครับ เรามาดูข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหานะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากเราลดสาเหตุของภาวะโลกร้อนที่ทำให้อุณหภูมิของน้ำทะเลเนี่ยสูงขึ้น เช่น การลดการตัดไม้ทำลายป่านะครับ แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ แล้วก็ลดการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็เรามาดูการเฝ้าระวังและดู อุณหภูมิของน้ำทะเลนะครับ ไม่ให้สูงขึ้นจนเกินไป แล้วก็ไม่ให้ต่ำจนเกินไปตามค่าที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็การอนุรักษ์และป้องกันปัญหาของทะเล เช่น การไม่ทิ้งขยะลงทะเลนะครับ แล้วก็ลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง แล้วเราลองหันมาใช้พกแก้วน้ำส่วนตัวหรือว่าถุงผ้าหรือหลอดสแตนเลสนะครับ ในการทิ้งขยะเนี่ยเราก็ควรคัดแยกและกำจัดขยะอย่างถูกวิธี ทิ้งขยะในภาชนะที่ ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้แล้ว แล้วก็แยกขยะเพื่อนำขยะที่ทิ้งเนี่ยสามารถเรานำไปรีไซเคิลได้นะครับ แล้วก็ เราไม่ควรสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่ทำลายทะเลนะครับ ควรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากทะเลที่ได้รับจากการประมงนะครับที่ยั่งยืน แล้วก็ควรหมั่นทำความสะอาดชายหาดนะครับ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมการเก็บขยะชายหาดแล้วก็ป่าชายเลนนะครับ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่ง มีชีวิตแล้วก็สิ่งเป็นมิตรต่อสิ่งมีชีวิตในทางทะเลนะครับ ครับ เราไม่ควรใช้ส่วนผสมที่มีสารเคมีอันตราย เช่น ออกซิเบนโซนและออติโนโซน ครับผม แหล่งที่มาของข่าวเนี่ยผมก็จะหามาจากหายนะปะการังฟอกขาวรุนแรงสุดเป็นประวัติการณ์ลามไปทั่วโลกนะครับ เว็บไซต์นะครับก็จะเป็นกรุงเทพธุรกิจนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้เราจะได้เห็นถึงปัญหาปะการังฟอกขาวที่เกรทแบริเออร์รีฟประเทศออสเตรเลียเนี่ยซึ่งจะทำให้เราเนี่ยตระหนักเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมว่าไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวที่เราทุกคนเนี่ยจะต้องช่วยกันแก้ปัญหา สุดท้ายผมก็อยากจะฝากโลกของเราไว้ในมือทุกท่านนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ